เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน ชาวสยาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตาถึง เทียนเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งนะครับนอกจากจะให้แสงสว่างทุกครัวเรือนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเทียนเล่มหนึ่งนั้นนอกจากจะให้แสงสว่างแล้วยังควรจะใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันในวันนี้ครับ
ทุกการแข่งขัน โอกาสดีๆเกิดขึ้นได้เสมอ แค่ไม่หยุด แม้มีอุปสรรคมาขวางกั้น และเมื่อความสำเร็จมาถึง เราจะส่งเสียงคำรามไปด้วยกัน คนหัวใจสู้คนหัวใจสิงห์
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ปูนซีเมนต์นครหลวง จี พี Grand Palace รองเท้าซิกไนน์ดีไซน์ที่แตกต่าง
เทียนทั่วไปเนี่ยจะจะเป็นแท่งที่ ที่เป็นแท่งเหมือนเทียนไหว้พระ แต่แนะนำเทียนที่ใช้แล้วปลอดภัยควรจะเป็นเทียนที่อยู่ในภาชนะในแก้วอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่าเทียนที่อยู่ในแก้วเนี่ยเมื่อเราจุดแล้วเนี่ยมันจะช่วยป้องกันลมให้ลมพัดไม่ดับ แล้วก็ เราสามารถที่จะถือไปไหนได้โดยที่ไม่เกิดอันตราย โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดเราจุดเทียนอย่างนี้นะครับ การจับเทียนให้จับจากข้างล่างใต้ไฟจะไม่ร้อนเลย ถ้าเราจับข้างบนจะร้อนนะครับ เทียนที่ปลอดภัยที่ก้นเทียนนะครับ จะมีเหล็ก ติดอยู่นะครับ ลักษณะของไส้เทียน จะเป็นฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดกับเหล็ก เมื่อถึงพื้นแล้วจะทำให้ดับง่ายนะครับ แล้วก็ไส้เทียนควรมีลักษณะที่ตรงกลางนะครับ แกนแกนของไส้เทียนจะต้องเป็นกระดาษ นะฮะ เป็นผ้าเล็กๆ เนื่องจากว่าเราจุดเทียนแล้วมันจะเป็นน้ำนะครับ ผ้าจะได้ไม่จมในน้ำ
ของสิ่งใดดูคล้ายดูมันเหมือน
เราต้องการดับเทียนเพื่อใช้ในครั้งต่อไปนะครับ เราให้ใช้ไม้ขีดที่เราใช้เนี่ยนะฮะ กดนะฮะไส้เทียนนะครับจมไปในน้ำเทียนนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นมาใหม่ ไส้เทียนนี้จะถูกชุบด้วยน้ำเทียน ทำให้ครั้งต่อไปจุดติดง่าย แล้วถ้าตกไปในน้ำนะครับ น้ำก็จะไม่เปียกไส้ก็สามารถจุดได้
เราต้องมอง อย่างคนตา
เทียนที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับจะอันตรายนะครับในภาวะฉุกเฉินเพราะเทียนสามารถที่จะล้มแล้วเกิดไฟไหม้ได้เทียนที่ปลอดภัยนะครับดูลักษณะไส้เทียนจะเล็กแล้วก็แท่งใหญ่ เพราะว่าไส้เทียนเล็กจะให้ความร้อนได้ไม่มากมันไม่ละลายไหลออกมาเลอะเทอะ ไซส์น่าจะเป็นตั้งแต่ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว ทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นเทียนเป็นเล็กๆเขาเรียกว่าเทียน ถ้วย tea light tea ที่แปลว่าชานะฮะแท่งหนึ่งมันจะจุดได้ประมาณห้าชั่วโมงแล้วก็จุดใส่ไปในแก้วน้ำมันก็จะ ใช้ได้นานแล้วก็ปลอดภัย คือเทียนส่วนมากถ้าไส้เท่ากันนะครับการให้แสงสว่างมันจะเท่ากันหมด ไฟเขาถึงเรียกสิบสองแรงเทียนเนี่ยคือเทียนสิบสองแท่ง
ไหนมาครอบครองได้สมใจเราก็คือ สรรพสิ่งนี้อีกมากมาย ใต้ฟ้าพื้นน้ำ
สดชื่นคืนคุณค่า ดื่มอโรเวล่า ดื่มเนเชอรัลวี
ทุกสิ่งที่มันผ่านมาความยากลำบากความเหนื่อยล้าภัยพิบัติต่างๆเนี่ยผ่านมาวันหนึ่งมันจะผ่านไป เรียนรู้จากบท บทเรียนนี้นะครับให้ให้ให้เป็นบทเรียนให้พวกเรารักกันให้มากขึ้น แต่หัวใจที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็แล้วก็ความรักความสามัคคีกันของคนในชาติเนี่ยยังจะต้องคงอยู่แล้วก็ต้องต้องยิ่งต้องดีขึ้นดีขึ้น
หลายคนมองเห็นแต่จะมีสักกี่คนที่มองเป็น อย่าลืมพบกับเรื่องราวดีๆในแบบฉบับของคนตาถึงได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางททบห้า วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ